สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa ยอด IG ลิซ่าขึ้นโหดมาก เมื่อวานยังอยู่ที่ 99.5 ล้านมาวันนี้ 99.6 ล้านแล้ว มันขึ้นเร็วมาก ต้องเตรียมฉลองแล้วละสิ้นปีนี้ 100 ล้าน เหลือแค่เพียงอีก 400,000 เท่านั้น ภูมิใจมากกับคนที่เรารักที่สุดจะกลายเป็นไอดอล K-pop คนแรกที่ได้100 ล้าน เอาจริง IG ลิซ่าตั้งแต่เปิด IG มาภูมิใจมากที่เห็น IG ลิซ่ามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น ไต่ขึ้นเป็นระดับและเร็วขึ้นมาก เทียบกับไอดอล K-pop คนอื่นๆ และมีการแซงไอดอลแต่ละคนแต่ละคน ลิซ่าเริ่มเปิด IG วันที่ 14 มิถุนายน 2018 ปัจจุบัน IG เติบโตอย่างมากปี 2019 ผู้ติดตามน่าจะอยู่ที่ 20 ล้าน ปี 2024 10 ล้าน 2021 60 ล้าน ปี 2022 80 ล้าน 2023 ปีนี้เตรียมเลย100 ล้าน
แบล็คพิงค์มีการออกในทีวีฝรั่งเศสด้วย พิธีกรฝรั่งเศสบอกว่าแบล็คพิงค์เปรียบเสมือนอาวุธที่ดึงดูดมากในวงการ K-pop ที่ดังมากในระดับโลก มีแบรนด์หรูมากมายต่างก็พากันแย่งพวกเขาทั้งสี่ โดยเฉพาะลิซ่าเป็นผู้ที่ดังมากที่สุด เราเป็นลิลลี่แต่ไม่ได้อวยนะ เพราะพิธีกรเขาบอกมาเองว่าลิซ่าคือสมาชิกที่ดังที่สุดในสี่สาว นี่คือเรื่องจริงที่พิธีกรฝรั่งเศสเขาบอกเอง คอยดูเถอะ ปีหน้าลิซ่าจะดังกว่านี้อีกดังกว่าหลายเท่า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ